สาม
อันนี้เป็น Haier ตัว เอ ไอ นะครับ ตัวใช้เสียงได้ อ่าอันดับแรกเราก็มีคำสั่งนี้นะ Hello Haier
อีกรอบไหมครับ
อีกรอบหนึ่ง
Hello Haier
ฉันอยู่นี่
อ่า เราจะเปลี่ยนอุณหภูมินะ อ่า ปรับ ยี่สิบ องศา
ยี่สิบองศา
ยี่สิบ องศา
ปรับเป็นยี่สิบองศา
ให้ลมไม่โดนได้ไหม
ใช่ ก็คือมัน มันอื้อ เราต้องพูดใกล้ๆหน่อย อ่า ลองดู อ่า ปรับบานสวิง
ขอลาไปก่อนนะ
เอ้ย
มันเกินสิบวิ
สิบวิ
สิบวิใช่ไหม
อืม
Hello Haier Hello Haier
ฉันอยู่นี่
ปรับบานสวิงขึ้นลง
เปิดสวิงแล้ว
อืม
เอ๊
ปรับยี่สิบห้าองศา ยี่สิบห้าองศา
ปรับเป็นยี่สิบห้าองศา
อืม ก็ตอนใช้งานก็ต้องเบาลมหน่อยนะ
<laughs>
เพราะว่าเสียงลมมันอื้อ แต่ก็ถ้า
อืม
ขอลาไปก่อนนะ
อยู่ในห้องมันจะเงียบนะ
อืม
อันนี้เวลาใช้ก็ต้องเราพูดในสิบวินะ เพราะงั้นเดี๋ยวเขาจะดับไป
โอเค
โอเคประมาณนี้ก็จะสะดวกหน่อยนะ ในอนาคตต้องหัดเลย
<laughs>